ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วงเวียนยี่สิบสองเนาะ นั่งรถสามล้อไปอ่ะ โรงพยาบาลกลางเนาะ ไปเบิ่งหน้าร้าน นั่ง นั่งสามล้อ นั่งสามล้อชมวิวรอบเมืองเนาะ
ซื้อทีละสิบตัวพอเพราะว่าแพงหน่อย
โอเคเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ โรงพยาบาลกลางอะเนาะ อยู่ชั้นที่สิบสามของโรงพยาบาลกลางเราก็ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง บรรยากาศรอบๆเมืองเนาะ ไฟแสงสีเนาะ เราก็สิแนมเห็นแบบ เป็นไฟแสงสีระยิบระยับที่สวยงามเนาะ ยามค่ำคืนเนาะ ขึ้น จากมุมสูง อ๋อ ส่วนนี้ก็สิเป็นวัดอ่า วัดอ่าวัดหยังวะ วัดภูเขาทองเนาะหรือว่าวัดศรีสะเกษนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราสิ บ่แม่นวัดภูเขาทองติ
เขาถอด
อ่า
วัดเกียรติไชโย
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะอยู่ขวามือนี่เนาะ วัดภูเขาทอง อันนั้นสะพานนี่ยังเหรอจะเคยเอิ้นสะพาน ฮะ
พระรามแปดแล้วก็จะประมาณใจ
สะพานยังเนาะ โอ้ไฟส่องงามมาดีพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็สิมีวัดวาอารามเนาะ มีแสงฟงแสงไฟส่องละ ถือว่าก็เป็นวิวงามอีก มุมหนึ่งเนาะท่านผู้ชม อ่า สุดยอดอ่ะ เบิ่งยามคืนนี่งามมาดีเนาะ แนมลงไปเห็นแบบ วิวบรรยากาศไฟแสงสีเนาะ ระยิบระยับอยู่เลยพี่น้อง